นี่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยว
นี่
วันนามู follow him
แต่แจ้งตา
เรามาเที่ยวที่บ้าน เพื่อนบ้านเราค่ะน้าชายเนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านเราแกมี
ผัก
บ้านเป็นล้นไปด้วยเกษตร ผสมผสานเนี่ยค่ะ ตรงนี้มี อันนี้คือผักอะไรนะคะ
ผักโอ้ยเราผักนี่บุ้งจะนี่
ผักสาบเหรอคะ
ภาษา
อ๋อและอันนี้ล่ะคะ
เหมือนกัน นี่
อ๋อ
ว้าว
โอ้ยกำลังออกลูก
ออกลูกแล้ว
ว้าว นี่ทั้งหมดมีกี่ไร่นี่โตย
ไอ้3 ไร่
3 ไร่โอ้โห
อันนี้ก็ ไอ้มะนาว
โหมะนาวอ่ะโตยเดินมาทางนี้หน่อย เดี๋ยวเนียงจะถามอุ้ยสวยมาก ฮีบลูกอะไรได้บ้างเนี่ยเยอะแยะเอาไปขายที่ไหนเดี๋ยวจะมาอุดหนุน
มาอุดหนุนนี่
อุ้ย
อันนี้ก็แตงกวาอันนี้ก็ไอ้นี่นะ
ดูสิไม่ได้มาเลยอ่ะ อันนี้คือมะเขือเทศ
มะเขือเทศไอ้ลูกเป็นพวงพวง
อ๋อมะเขือเทศที่ตำส้มตำ
นั่น
อ
เป็นพวงพวง
ุ้ย
ว้าว
ที่นี่เป็นปลอดสารทั้งหมดเลยนะคะ
ปลอดสารทั้งหมด
โอเคเยี่ยมมากอันนี้ใบอะไรคะเนี่ยแบบนี้
อันนี้ไอ้ที่
กระเพราอะไรคะ
กับกะเพรา ที่ผัดปรุงใส่ปรุง
อ๋อกะเพราเอาไว้ผัดกระเพรา พวก
เอาไปปลูกด้วยนี่
ผัดเนื้อ
มีอยู่เม็ดหนึ่ง
โต้ยขอเนียงขอด้วยขอเมล็ด darling you take
ไป
darling you follow him please I make video โอเคนี่แหละเอาไปปลูกที่บ้าน darling take take we plant in my garden he give you and me นั่นแหละอ๋อเขาสำหรับผัดเนื้อใช่ไหมคะ
ผัดเนื้อผัดอะไร
เราก็ยังโอ้โหสุดยอดสวยมากเลย
อร่อย
โอเคไปต่อบวบตรงไหนมีบวบคะ อันนี้คือบวบใช่ไหมนี่
ไหน
เนี่ย
อันนี้
ฮะโตย
ไหนบกที่ไหนอันนี้คือไอ้
แตงกวา
แตงกวา
อ๋
แตงกวา
อนี่แปลงแตงกวา
ว้าว
อู้
เขามาเก็บไปแล้ว <laughs> นึกว่าอยู่
งั้นเนียงจองพรุ่งนี้เด้อ
พรุ่งนี้พอได้อยู่
จ้าพรุ่งนี้เนียงจอง
ปลอดสารไม่
แล้วขายกิโลเท่าไหร่คะ
20เองไม่แพง
โอ้กันเองเนาะจ้า
ไม่แพง
โอเคเนียงชอบกินแตงกวาน่ะ หูนี่มีลูกนึงนี่ลูกนี้โตหน่อยขอเก็บหน่อยนะคะ
เราเก็บไป เขาเก็บ
ขอเก็บมาชิมนะคะนี่ค่ะโอ้ยสดจากต้น
เมื่อเช้าเอง สดจากต้น
นี่ค่ะ
เก็บมาเช้าเอง
อุ
เก็บห้มด
ยสุดยอดสวยมาก
พรุ่งนี้ก็พอได้มั้ง
โอ้โหดูดิ
สลัด
อู้แปลง
อะไร
ตัวอันนี้ แปลงอะไรอันนู้นเดี๋ยวนี้ขอดูอันนี้ก่อน
อันนี้เขา เรียกผักอะไร
โอ้ยสลัด
ภาษาไทยนะ
เขาเรียกสลัดผัก
สลัด
สลัดเอาไว้ทำสลัดไง อุ้ยเนี่ยเป็นคนชอบแตงกวาเห็นแตงกวาได้ที่ไหนเล่า อุ้ยกินเลย
ไม่เคยเอาไปขายให้เนาะ มีแตงกวาเหมือนแตงกวาเหมือนกัน
แตงกวาเหมือนกัน
แตงกวา
อันนี้คือสลัดผัก โต้ยแล้วเวลาเก็บโต้ยเอาไปขายที่ไหน
ผัก ก็เอาไปส่งที่ร้านไอ้หมูเขาหมูย่างนะไอ้นั่น
ตรงไหนอะคะหมูย่าง
ตรงไอ้ตลาดกบนี่
อ๋อ หูยดูสิ สวยมากเลยแล้วก็มีป๊อปอายด้วยไออะไรนะ
ปลอดสารด้วย
ผักขมอะ
เออผักขมเก็บไปกินเคยกินไหม
ผักขมเต็มเลยเนี่ยโอ้ยอยากเอาไปผัดกะเพราไอ้ผัดน้ำมันหอย
เคยกินไหม อืม
ดูสิต้นหอมโอ้โหนี่หอมอะไรตัว
ต้นหอม ก็หอมนั่นนะที่ใส่พริก
และอันนี้ล่ะผักอะไรนี่
อันนี้กะหล่ำปี กะหล่ำปี
โอ้ยมีของสวยงามแบบนี้ทำไมไม่บอกนี้
เดี๋ยวไม่เคยมาเนาะจะบอก
ยังไม่ได้มาสักที
เอาไปกินไหมให้หัวหนึ่ง
นั่นแหละให้ฝรั่งไป ดาเลนชี give you one free ตรงนี้ที่เราเลยใช่ไหมตัวนี่ตั้งแต่นี้ไป
ที่เรา
อ๋อโอเค
สามเกือบ4 ไร่
3 ไร่เกือบ4 ไร่โอ้โห ตรงนี้ใช่ไหมที่บอเด็กเนี่ย
นั่นนู่นตูนตะเด็กทีเลย
จ้าทางนู้นใช่ไหม
นี่แหละจิตใจนี่เลย
จ้าโอ้ยวันนี้บ้านสวนทรงรักได้มาเยี่ยมชมสวนเพื่อนบ้าน ของน้า ญาติกันเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆเลยนี่ บ้านอยู่ใกล้กันนี่แต่ไม่เคยได้มาชมสวนแกเลย
ว่า
อุ้ย
ให้มาเล่นบ้างไม่เคยมาเนาะ
อู้ตัวเวยเนี่ยจังหวะเห็นไหมมันได้จังหวะจริงๆวันนี้น่ะ อุ้ยสวยมามากเลยอ่ะ ตัวรู้ไหมว่าแตงกวาของโปรดเนียงเลยนะโอ้ยเอาไปส่งให้ด้วย
เออไม่เคยใช้ยานะ
ยิ่งออร์แกนิกเนี่ยสุดยอด ไม่มียานะคะ เป็นออร์แกนิกหมดเลยโอ้นี่พริก
อันนี้พริกเพิ่งปลูกอันนี้ก็ไอ้มะเขือไอ้อะไรนะ
อันนี้มะเขือ
มะเขือเทศ
เทศ
มะเขือเทศกำลัง
แล้วอันนี้ล่ะคะพริกเอ้ยถั่ว้
อันนั นถั่วนั่นถั่ว
โอ้ สวยจังเลยอ่ะดาริ่งก็
ที่นี่พริก
ใช่ค่ะใช่ต้นพริกค่ะ
นี่มาถ่ายตรงนี้
ดาริ่งมา ดาริ่งมา โอ้ยถ่ายวิดีโอไม่ได้หรอก เดี๋ยวค่อยคุยกับโต๊ย
ไปทางนี้
อร่อยถั่วโอ้แตงกวา ว้าว
นี่แต่ ที่เฮา
สวยมาก อันนี้บวบนี่ค่ะบวบ
บวบเอาไปกินไป
บวบไม่เป็นไรตัวให้มันโตก่อนโอ้ยนี่ค่ะ
โตแล้ว เก็บได้แล้ว
อุ้ยธรรมชาติมากอุ้ย2 ลูกค่ะนี่
สองลูกพอได้กินเนาะ
โอ้ยผัด
เก็บไป
ว้าว โอ้ยสวยมากเลยแล้วตรงนี้อะไรอีก ตรงนี้คือ
มะนาว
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 ว้าว แล้วส่วนใหญ่มะนาวเอาไปส่งที่ไหนคะนี่
ส่งในตามร้านเขา มะนาว
โอ้ อุ้ยสวยจังเลยอะ โอ้ยตื่นเต้นเห็น
ภาษาไทยเขาเรียกผักกาดเหรอนี่กำลังออกดอก
โอ้แต่มะละกอสวยจังเลยมะละกอเตี้ย
โอ้เที่ย
ตัวอันนี้อะไรฝรั่งอะไรนี่
นี่ไอ
ขี้นกเหรอ
ไม่ใช่
สีม่วง
ไอสีแดงแดงเขาเรียกอะไร
อ๋อ
อะไรวะ ฮะ
ยังลืมชื่อ
เนี่ย
ไส้แดงเหรอ
ไส้แดง
อ๋อฝรั่งขี้นกไส้แดง
ไส้แดง
อุ้ยกิโลนึงแพงนะ ที่กรุงเทพอะ
นี่กระชายไอ้นั่นนะมะม่วงกำลัง นู่น นี่มะม่วงเห็น
เนี่ยมีแต่ดอกเนี่ยนะ
ข้างหน้า เออนี่มะม่วง
โอ้ โอ้ยอันนี้มะม่วงอะไรคะเนี่ยมะม่วงแก้วเหรอ
มะม่วงกินน่ะเสียกระจายนะ เสียกระจายนะ
มะม่วงแก้วหรือมะม่วงอะไร
กินดิบนะกินกระจายมันที่ตุ่มเลย
อ๋ออุ้ยดู
อันนี้ไอ้พุทรา ไม่ได้ใช้ยาอะไร
โอ้สุดยอดอ่ะ ดูดิพุทรา
พุทรานั่น
มันออกลูกเยอะไหมนี่
ออกลูกจนในเวสโอยอ้อมบานใบขนำ
อ๋อ
ไม่
จริงๆเราไม่ต้องฉีดยาหรอก
ได้ฉีดยา
แล้วตรงนี้คือนางเอกอีกมุมหนึ่ง
นี่ไอ้ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วอันนี้
โอ้โหเนี่ยค่ะผักบุ้ง โอ้ยปลูกแบบนี้เลยเหรอคะ
นั่น
แล้วเปิดน้ำใส่ให้เขาตอนไหน
น้ำ <laughs> น้ำสักหมดเลยไม่ได้ใส่น้ำเลย
โอ
แต่ก่อน้ใส่น้ำตลอด
แล้วปกติจะเปิดน้ำตอนไหนอะคะ โอ
ก็น้ำสระมันแห้งหมด
้ อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ใส่มันดะไอ้คือ
จ้าอุ้ย อุ้ยสวยจังเลยดู มีสระน้ำด้วยเหรอคะ
สั่งน้ำฝั่งนั้นฝั่งตรงนั้น
ดาริ่งมาดูสระน้ำ
มันแห้งหมดแล้วสั่ง
ดาริ่ง walk ไปดูสระน้ำ
ตรงนั้นสั่งน้ำ
แม่ไว้ดูกระเป๋าไอ้เนียงด้วยเด้อ
เดี๋ยวหายเงิน
โอ้สวยจังเลย
แก้ว ไอ้แก้วมังกร
แก้วมังกรค่ะ
โตเยอะ
อุ้ยสระใหญ่อุ้ยที่กว้างมาก แล้วก็เลี้ยงไก่ด้วยเหรอคะไก่บ้าน
นี่ไก่บ้านนะนี่ไก่บ้าน
โอ้ โอ้ยดูสิสุดยอดมากอ่ะ นี่คือธรรมชาติสุดๆธรรมชาติของบ้านทุ่งจริงๆ
อันนี้ แช่ ปุ๋ยคอกเอาไว้ไปรด
อ๋อนี่ อ๋อนี่คือปุ๋ยหมักใช่ไหมคะ
ปุ๋ยหมักแช่เอาไว้
อ๋อ
นี่แช่
อ๋อนี่คือทำแบบนี้เองที่ใส่
ทำแบบนี้แล้วไปรดมันก็สวยมันจะ
อ๋อ
เขียว
อ๋อนี่ไงดาริงฮอร์โมน
ปุ๋ยหมัก ฮอร์โมน
ใช่ฮอร์โมน for
ฮอร์โมน
vegetable everything
ฮอร์โมนธรรมชาติฮอร์โมนธรรมชาติ
ปูปูโค
อันนี้เอาไปใช้แล้วมันให้เอาไปใช้
ปูปูโคดาริง อ๋อ
อันนี้รถมันจะ
โอ้ที่ผักสวยงามก็เพราะ
งามมันจะ
อันนี้เองโอ้โหสุดยอดเลย
เขียว นี่สระมันจะแห้งแล้ว
นู่นไงเป็ด เป็ดมีไข่ไหมอ่ะ
ไม่มีเลย
เขาไม่ออกไข่เหรอคะ
ออกสี่ห้าไอ้ใบก็กินหมด
อ๋อคือมีแต่ก็กินเองไม่ได้ขาย
กินเองไม่ได้ขาย
เออนั่นแหละเก็บไว้กินเองนั่นแหละ
กินเอง
มีกี่ตัวตัวทำไมไม่เลี้ยงให้มันเยอะกว่านี้ล่ะ
แต่ก่อน50ตัวนี้ขายหมดเหลือ
อ๋อ
10ตัวเหลือ10ตัว
แล้วที่สุดที่ไหนอะคะ
สุดตรงนี้แหละตรงสระนี่ขอบสระนี่
อ๋อตรงขอบสระ อ๋อแล้วตรงฝั่งนู้นของใคร
ตรงนี้ ฝั่งนู้นของไอ้ตะเมา
อ๋อนี่คอนตอยเมาบอก
ครับครับ
อ๋อเหรอแกเลี้ยงแกปลูกต้นอะไรคะเนี่ย
ต้นยาง
อ๋อนี่เหรออ๋อยางพาราเหรอคะเนี่ย
ยางพารา
อ๋อแล้วแกกรีดยางได้ไหมอะ
ไม่ได้กรีดเลยไม่มีคนกรีด
นั่นไง
ปล่อยทิ้งไว้
โอ้ทำไมแกไม่หาคนรับซื้อมากรีดให้อ่ะ กรีดเองเอาเองราคาถูกหน่อยก็ยังดีกว่าทิ้ง
แต่ก่อนยอดดีนะ
อ๋อ
ไอ้เก็บทีหนึ่งก็300 400นี่ วันหนึ่ง
โอ้ โอ้ดีจังเลยอ่ะดูสิเกษตรพอเพียงจริงๆเลยเนี่ย ว้าวสุดยอด นี่ค่ะได้พุทราสองลูก <laughs> นี่ได้
ช่วยหมดเลย
ไม่กินได้ค่ะนี่เสียไม่เสียค่ะ
มันจะเน่าแต่หวานอยู่แต่นอนมันกินหมด
นี่ไม่เสียค่ะ
นอนมันกินหมด
ว้าวสวยค่ะ เดี๋ยวจะทานให้ได้ยินเสียงกรอบๆนะ
โอ้ลูกดกจน
อร่อยมาก
เรียกมาลูกดกจน
ว้าวโอเคขอบคุณค่ะ bye bye ก่อนค่ะ darling ต้อย bye bye ก่อน ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะเรามาเที่ยวบ้านสวนนี่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ